สวัสดีครับทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังพระธรรมเทศนาจากช่อง YouTube ธรรมธรรมดาตอนนี้เราได้เปิดช่อง YouTube เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะครับโดยใช้ชื่อช่องว่าสารธรรมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเผยแพร่ธรรมะของพวกเราด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เรียนวรรลาโพด้วยกันครับ โดยจะเสนอพระธรรมเทศนา,าเรื่องฝึกจิตสมรวมใจของตนให้ดีเวลานี้เรามามุ่งหวังความสงบไม่ได้มุ่งอย่างอื่น เมื่อเรามุ่งความสงบก็ต้องให้ตั้งสติสำรวมใจลงจริงๆอย่าทำเล่นงานอันใดมันเจยากเข้าขงางานฝึกขวนจิตไม่มีในโลกนี้นะหนึ่งงานฝึกขวนจิตมันยากก็จริง แต่เมื่อฝึกขนได้แล้วมันพ้นทุกข์มันมีความสุขมากงานอย่างอื่นทำไปแล้วมันมีแต่ทุกข์หนักไปข้างหน้าอย่างเช่นงานหาเงินหาทอง ได้เงินทองมาแล้วแทนที่จะได้ความสบายสม่ำเสมอไปเงินไม่เป็นอย่างนั้นได้เงินมาแล้วต้องมารักษากลัวมันจะหมดมกลัวมันจะไม่พอใช้กลัวโจรขโมยมาจี้มาป้นเอา กลัวเขาจะมาจับไปเรียกค่าไทยก็พอกันนั่นแหี่ยการงานในโลกน่เวลาแสวงหาเวลาทำอยู่ก็เป็นทุกข์เมื่อได้มาแล้วก็เป็นทุกข์เวลาที่จะพัดพลากจากมันไปก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ในสามการส่วนทุกข เกิดจากการฝึกจิตใจนี่เบื้องต้นมันก็เป็นทุกข์จริงอยู่หรอกเมื่อเราฝึกจิตนี่ให้สงบระงับจากกิเลสปาปะธรมมลงไปได้เท่าไรมันก็มีความสุขมากเท่านั้นถ้าเราได้เจริญปัญญาได้พิจารณา ธาตุสี่ขันห้าอันนี้รู้แจ้งตามเป็นจริงไม่ถือมัน่นว่าเป็นเราเป็นของของเราอันนี้ยิ่งมีความสุขหลายอันมันทุกข์อยู่นี้เพราะมันยึดถือขันห้านี้แหละใครเป็นผู้ยึดถือจิตตรงนี้แหละยึดถือว่ากายเราตัวเราอย่างนี้นะผมเราขนเราเล็บเรา วันเราหนังเราอะไรวมนี้ก็ไปยึดถือของไม่เที่ยงเวลาสิ่งเหล่านี้มันแปรปรวนไปมันก็เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้แหละความเป็นผู้ที่ไม่ฝึก,กจิตไม่หัดให้ปล่อยให้วางมันก็มีแต่ทุกข์ทีนี้กรงกันข้าม เราฝึกนั่งสมาธิภาวนาไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่เห็นแก่ความเจ็บปวดทำไมเหลือวิสัยจริงๆก็ไม่ยุดทำความเพียรเพ่งพินิษเข้าไปภายในไม่ส่งใจออกไปข้างนอกไอ้ทำความเพียรอย่างนี้มันก็ ลำบากไม่ใช่น้อยเหมือน,นกันแหละแต่เราก็ต้องสู้อดทนเพราะแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยอดทนต่ออำนาจของกิเลสตัณหานี่เลยขอตัณหามันจูงให้อยากได้อะไรก็แสวงหาตามที่มันต้องการก็มหมายความว่าตกเป็นท่าของตัณหาละคนเรานี่นะป็นอย่างนั้น มาบานี้ผู้ที่มาเห็นโทษแห่งตัณหาคือความอยากอันไม่มีขอบเขตนี้แล้วก็มาพยายามฝึก,กจิตนี่สะกดจิตนี่ลงไว้ให้มันสง,งบนิ่งลงไปแม้มันจะยากลำบากก็อดทนเมื่อทำจิตให้สง,งบลงได้แล้วนิวรณ์ห้าดับแล้วผมก็ปลอดโปร่ง เบิกบานนี่ที่นั่นแหละเราจะเห็นผลแห่งการทำความเพียรทางจิตใจว่ามันมีความสุขมากก็เห็นผลด้วยตนเองเหตุฉะนั้นอ่ะอย่าไปเกียดครัานถ้าเราไม่ทำในชาตินี้แล้วชาติต่อไปก็ต้องมีความทุกข์ติดตัวไปแล้วก็ ต้องได้ทำความเพียรอย่างนี้ถ้าไม่ทำความเพียรทางจ,จิตใจนี่ก็เป็นอนุภาพไม่พ้นทุกสักทีแหละจะเกิดสักกี่ร้อยชาติพันชาติก็ได้เสวยทุกเวทนาอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่ามาอาศัยของไม่เที่ยงนี้จะไม่ให้มันเป็นทุกยังไงเล่าได้อย่างหนึง่ง เมื่อจิตนี้ไม่ได้รับการอบรมปัญญาไม่เกิดตกเป็นทาสแห่งตัณหาตัณหามันกระจุงให้ไปทำบาปรมความชั่วใส่ตัวอันนี้มัยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีกเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพิจารณาให้มันดี เราอดทนในทางที่เหมาะที่ควรมันก็ไม่เสียหายอะไรภายหลังมาเราก็ได้ความสุขความเย็นใจไม่ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาก่อนเมื่อเมื่อความอยากมันลดน้อยเบาบางออกไปจากกิจใจแล้วมันก็สบายนะคนเรานะมันไม่สบายเพราะมันอยากได้อะไรต่ออะไร ไม่มีสิ้นสุดนั้นนะ่ะลองสังเกตดูอ้ความทุกข์ใจมันก็มีอยู่สองอย่างไงว่าเนี่ยถ้าวาอย่างหนึ่งความทุกข์ใจอยากได้สมบัติภายนอกมาใช้สอยสมความปรารถนาความทุกข์ใจประการที่สองได้แก่ความไม่รู้เท่าขันห้าตามเป็นจริง เมื่อขันหน้านี้วิปัสสรงก็เป็นทุกข์เดือดร้อนอยากให้มันหายมเมื่อมันไม่หายตามประสงค์ก็เป็นทุกข์เดือดร้อนใจนี่แหละความทุกข์ใจนะถ้าย่นย่อเข้ามาแล้วมันก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละอย่างแรกนั่นเียกว,ว่าการแสวงหาก็เป็นทุกข์ อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละเมื่อได้มาแล้วมารักษาอยู่กับเป็นทุกข์เพราะของไม่เที่ยงนี่เมื่อไม่รักษามันก็หายมันก็เสื่อมไปอย่างนี้นะเหตุนั้นจังว่ามันเป็นทุกข์นั่นแหละทุกข์เมื่อเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งเวลาจนจะล่มจะตาย กิอะไรวัตถุสิ่งของเรานั้นมากมายอยู่ในใจนั่นก็เป็นทุกข์ขั้นสุดท้ายเลยวันนี้ก่อนจะจากโลกนี้ไปจิตดวงเดียวนี้เมื่อมีความผูกพันอะไรอยู่กับโลกอันนี้เมื่อละโลกเมื่อละจากร่างกายอันนี้ไปแล้วจิตใจมันก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งที่ มันเคยผูกพันมาแต่ก่อนตายนั่นแหละผูกพันอย,ย,ย่เสยแต่ทำอะไรก็ไม่ได้มันอย่างนิทานท่านกล่าวไว้ว่าคนโบราณเนะ่ะเงินกับเงินแท้ๆนี่โลหะธาตุนี่เอามาทำเป็นเงินนะี่กลัวว่าเงินนี่มันจะศูญจะหายใช้จ่ายก็ไม่ใช้ใจ,ใชใจ่าย หาเอามาใช้เอาเองส่วนที่มีอยู่แล้วนะเอาใส่ไหปิดผนึกดีๆแล้วก็ไปขุดหลุมฝังไว้มเมื่อฝังไว้แล้วไม่ให้ใครรู้ใครเห็นเลยแม้แต่ลูกเมียก็ไม่รู้อย่างนี้จนะิตใจมันก็ผูกพันอยู่นั่นแหละกลัวว่าเขาจะมาลักมาขุดมาค้นเอา เมื่อเป็นเช่นนี้เนะี่ยเวลาตายลงไปเนะี่ยมันก็ใจมันก็ไปผูกพันอยู่กับหลุมฝังทรัพย์นั่นแหละฝังเงินนั่นหละมันก็ไปเกิดเป็นงูเป็นหนูเป็นตุกแกอะไรเฝ้าอยู่หัน่นจะไปใช้ใจ่ายอะไรก็ไม่ได้เพียงแต่เฝ้า่ให้คนมาเอาไปเท่านั้นเองนี่ ทุกไม่ได้กินหนังไม่ได้นั่งเอากระดูกแผ่นคอตองตีแต่งพ่นวม,มันเป็นอย่างนี้แหละดังนั้นน่ะพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้ฝึก,กจิตนี้ให้เข้าถึงความสง,งบอย่าให้จิตนี้มันเลื่อนลอยมันจะไปเที่ยวเกาะเที่ยวค้องอะไรต่ออะไรในโลกนี้ เมื่อตายไปแล้วมันจะพ้นทุกไปไม่ได้โวกเวียนห่วงใยอะไรสมบัติเข้าของเงินทองอยู่นั่นแหละหน้าทุเรศหลายนะ่ะม,มีแต่ห่วงเอาไปใช้ไปจ่ายเมืองผีก็ไม่ได้เงินนี่นะมีแต่ห่วงแต่ห่วง่าเฉยๆไม่เหมือนเป็นมนุษย์ตนเป็นมนุษย์มีเงินมีทองเนี่ยเอาไปใช้จ่ายได้ แต่ไปเป็นผีไปแล้วนะมันเอาไปใช้ใจ่ายอะไรก็ไม่ได้เลยเพราะเมืองผีไม่มีการค้าขายอะไรนีแต่สวยวิบากกรรมอยู่เฉยๆดังนั้นภาวนาให้มันเห็นผู้นี้นับถือพุทธศาสนาแล้วไม่ควรให้จิตใจมันไปคล้องอยู่อย่างนั้น ต้องเป็นผู้มีปัญญาต้องฉลาดในคําสอนของพระพุทธเจ้าเราเป็นชาวพุทธอย่าทําตนเป็นคนซื่อๆทำไม่รู้ไม่ชี้อะไรอย่างนี้นี่นับา่ะจัดว่าเป็นชาวพุทธไม่ได้เลยถ้าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจริงๆ มันก็ต้องฉลา,าดในคำสอนของพระองค์พระองค์ทรงสอนให้คนเรานั้นรู้แจง้งเห็นจริงในชีวิตนี่ตามความเป็นจริงเพราะว่าจิตนี่มันหลงอยู่กับธาตุสี่ขันธ์นี่มานับชาติไม่ทวนแล้วมันถึงได้มาเกิดอยู่อย่างนี้เนี่ย ถ้ามันรู้แจ้งแล้วมันไม่ถือมั่นแล้วมันก็เข้าสู่นิพพานเท่านั้นไม่ต้องมาเกิดทนทุกทรมานอยู่ในโลกนี้อีกเพราะไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารในโลกอันนี้ตายแล้วกว็เอาติดตัวไปไม่ได้แต่เวลายังมีชีวิตอยู่ต้องดิน้นรนเสวงหา แสนยากแสนลำบากกำพลทนดดแดดแล้วบางทีก็มีศัตรูมาคอยขัดขวางทำให้การสเสวงหาทรัพย์สินเงินทองนั้นไม่สะดวกบางรายก็ถูกเขาฆ่าตายไม่ทันได้ใช้สอยบริโภคสมบัตินั้นเท่าไรนัก อันบูนี้นะคว,ควรควคิดควรพิจารณาเราเป็นชาวพุทธนะบางคนก็อาจจะว่าอา้าวถ้าไม่ให้ห่วงสิทธิทรัพย์สินเงินทองอย่างว่านั้นแล้วจะต้องให้ขนเอาไปทิ้งลงในน้ำหรือ,อไม่ต้องใช้ไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างนั้นเหรือ ไม่ใช่อย่างนั้นเราเป็นแต่เพียงว่าทำความรู้เท่าตามเพศตามภูมิของตอนผู้เป็นคระหัสหัครองเรือนมีหน้าที่สเสวงหาเงินทองเข้าของอันนั้นเป็นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้อยู่ครองเรือนแต่ว่า อย่าไปทำความทุกข์ใจหนักใจให้ตัวเองนี่นะสำคัญอยู่ตรงนี้เราทำไปทำการทำงานไปแต่ใจเรามั่นอยู่ในคุณพระรัตน a ไกลมั่นอยู่ในบุญในกุศลเลื่อนเลิองอยู่ในบุญในคุณนี่ไม่ไปลื่นเลิองอยู่กับสิ่งภายนอก ต้องเตือนตนเสมอว่าสิ่งภายนอกนั้นมันเป็นของใช้ชั่วคราวไม่ได้ติดตามตนไปส่วนทรัพย์ภายในคือบุญและคุณเนี่ยติดตามตนไปทุกแห่งทุกคนหรือไม่ฉะนั้นก็ช่วยกำจัดกิเลสบาปธรรมให้ออกไปจากกิจใจนี้มัน มีคุณภาพต่างกันดังกล่าวมานี่แหละซับภายนอกกับซับภายในซับภายนอกนั้นเมื่อเรารู้เท่าแล้วเราใช้จ่ายมันไปมันก็ไม่เกิดโทษเกิดโทษเกิดทุกข์อะไรสมัยทุกวันนี้เขาไม่ฝังดินแล้วเงินทองเอาไปฝากธนาคารไว้ เมื่อฝากธนาคารไปแล้วก็อย่าส่งใจไปห่วงกับมันเพราะรัฐบาลเป็นประกันถ้ามันสูญหายไปรัฐบาลก็ต้องใช้ในอ,อย่างนี้ต้องฉลาดนนเนี่ยนั่นแหละเมื่อฉลาดแล้วมันก็ไม่เกาะไม่คล้องมีเหมือนไม่มีแหละมีเงินมีทองเข้าของอะไร เราผู้ฉลาดก็ต้องให้ถือว่าเป็นสมบัติของโลกหาได้อยู่กับโลกนี้ก็ใช้อยู่กับโลกนี้เมื่อหมดอายุสังขารแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้ไม่ใช่เอาติดตัวไปได้ก็ซ้อนใจของตนเข้าอย่างนี้ใจมันก็ไม่คล้องอยู่ในสมบัติภายนอกอันนั้นคล้องกับคล้องชั่วคราว ของเวลาหาเวลาใช้เวลาใจเมื่อเมื่อไม่มีธุระจะใช้ใจแล้วก็ไม่ต้องไปผูกพันกับมันอันนี้เป็นผู้ฉลาดเหมือนอย่างอนาถาวินดีกามาเศรษฐีก็ดีหรือวนาวิสาขาก็ดีหรือเศรษฐีอื่นๆในครั้งพุทธ,ธกา ท่านเหล่านั้นเป็นผู้รู้ธรรมของจริงแล้วแล้วท่านยังมีเงินจนได้นามว่ามาหาเศรษฐีนั่นแหละไวมีเงินมากมายกายกองแต่เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้วท่านก็ไปบันเทิงอยู่สวรรค์นุ่นหาได้คล่องอยู่ในกองสมบัติอนันต์ใหม่นั่นแหละท่านผู้มีปัญญานะท่านรู้เท่าเวลายังมีชีวิตอยู่นี่ก็ ใช้สอยมันทำบุญให้ทานสงเคราะห์คนยากคนจนบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนี่ท่านเหล่านั้นท่านใช้จ่ายเงินทองเป็นนอกจากเรียงครอบครัวตัวเรือนให้มีความสุขตามฐานะแล้ว ก็ยังเฉลี่ยออกไปบำรุงพระพุทธศาสนาอันประเสริฐให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปแล้วอย่างนี้นี่สมวัติภายนอกนั้นมันก็เป็นปัจจัยให้ใหได้สมวัติภายในเคือบุญกุศลสำหรับบุคคลผู้ฉลาดนะผู้รู้จักใช้รู้จักใจมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนะ่ะเขาให้พากันฉลาดเราเป็นชาวพุทธอย่าไปซื้อไปเสนาเดียวอันนี้ก็ของเราอันนี้ก็ของเรากายกับของเราเงินทองเข้าของอะไรภายนอกกับของเราอย่างนี้นะมันไม่สมควรไอ้สมมุติที่ว่าการภายนอกนี่อืมกล่ากันไปแต่ภายในนั่นนะ อย่าให้มันสำคัญว่าเป็นของเราหมายความว่าอย่างนั้นไอ้โวหารที่พูดกันนี่อันนั้นของเราอันนี้ของเราอย่างนี้มันมันเป็นธรรมดาอันนี้นะแต่ว่าภายในใจนุนหักไม่ถือว่าเป็นของเรานี่มันต้องมีอุบายพลิกแพงอย่างนี้อย่าไปกลงไปกลงมาตลอดเลยไม่ได้ต้องมีไหวพริบเกี่ยวกับหมู่นี้นะ ไม่อย่างนั้นก็ไม่ทันกับความหลงมันเป็นเหตุให้เกิดความหลงความเมาในของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนก็พ้นทุกพ้นภัยในสงสารนี้ไปไม่ได้บางคนก็อยากได้ทรัพย์สมบัติหลายหาเอาโดยทางสุจริตไม่ได้แล้วก็หาเอาในทางทุจริต ก็เอาโกงเอาหลอกลวงเอาจี้ปล้นเอาหมู่นี้นะมันล้วนตั้งแต่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้นอาการกระทำหมูนี้นะแต่คนเราอาศัยความอยากท่วมทน้นจิตใจมากจึงยอมรับบาปรับกรรมไปมันจะไปตกนรกกี่หลุมก็ยอมไป ผู้ผู้ที่เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าว่านรกมีจริงแต่แล้วตันหามันหนาแน่นมากมันมันบังคับจิตไม่ให้กลัวต่อนรกเลยนี่แหละโทษของตันหาโทษของอวิชชาความไม่รู้นะมันทำให้จิตใจนั้นตกต่ำลงไปยอมทุกอย่างเลยจะเป็นทุกข์ขนาดไหนก็ตาม ยอมไปทางนั้นเลยนุ่นบุคคลผู้ไม่ยอมเป็นทาสแห่งตัณหาความอยากอน,นั้นเพื่อนก็อยากอยู่ในขอบเขตแห่งศีลธรรมหาเงินหนาทองทำการทำงานก็นึกถึงศีลน,นึกถึงธรรมเป็นที่ตั้งถ้าผิดศีลผิดธรรมแล้วเป็นอันไม่เอาเลยไม่ทำแล้วมันจะเมื่อเราทำ มาหาเลี้ยงชีพโดยชอบฉินชอบทร,รมมันจะได้น้อยก็าตามมันมันจะได้มากก็แล้วแต่เราจะยินดีบริโภคใช้สอยอยู่ตามเท่าที่หามาได้โดยทางที่ชอบนั้นตั้งใจลงอย่างนี้แล้วก็ตันตัหายอย่างว่านี่ก็มันไม่ก่อเหตุให้เกิดทุกข์มากมายอะไร พะเราอยากอยู่ในขอบเขตจำกัดความอยากเช่นนี้มันจะไม่พาไปสู่นรกอบายภูมิเลยไอ้ความอยากที่มันพาไปสู่นรกอบายภูมิก็ความอยากที่มันมากมายท่วมทน้นจิตใจแล้วมันให้ล่วงศีลล่วงธรรมนั่นสินั่นแหละความอยากประเภทนั้นแหละมันพาไปสู่นรกเปรต อสุรกายสัตว์ดีดฉานทั้งหลายต้องกำจัดความอยากประเภทนั้นก่อนถ้าเป็นภิกษุสามเณรก็ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาเรียงชีพไปหลอกลวงชาวบ้านเขาให้ได้ลาบสักการะได้ปัจจัยเครื่องอาศัยมาใช้สอยให้มากมากนั่นมันก็ผิดศีลแล้วผิดวินัยแล้ว ดังนั้นฮนะจึงไม่ควรเลยพอได้มาแล้วเราก็เอาติดตัวไปไม่ได้อย่างที่ว่ามาน่นีลยอาหารการบริโภคก็มีมันก็มีจำกัดกับกระเพาะเมื่อเราประทานเข้าไปแล้วมันเต็มกระเพาะแล้วมันก็เลี้ยวไปในมือนั้นนะ่ะมันก็เล้วไปไม่ใช่ว่า มีอาหารมากมายจะกกินเอาสะจนว่าหมดมี่าไรก็กินหมดได้ไม่มีทางเพราะว่ากระเพาะมันจำกัดมันต้องพิจารณาให้ละเอียดแล้วออลงไปเรื่องหมดนี้นะมันถึงไม่ไปทำบาปคนเรานะจึงยับยั้งตัณหาได้ ไอคนที่เขาไม่ทำบาปก็มีอายุมีชีวิตอยู่เหมือนกันแล้วก็ได้กินอาหารดีๆเหมือนกันเพราะคนมีปัญญาเนะี่ยเขาก็ไม่ไปหาในทางที่เป็นบาปหาเงินทองเข้าของอะไรเขาก็ไม่หาในทางที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษนั่นมันมีอยู่การงานที่มันปัดเสจากโทษ ในโลกนี้นะมีอยู่ถ้าหากว่าใจเป็นกุศลแล้วอย่างนี้นะงานอะไรที่มันเป็นไปเพื่อทำลายชีวิตของสัตว์มันก็ไม่ไม่ทำแล้วงานอย่างนั้นนะแล้วงานอะไรทำไปแล้วมันเป็นความโลภมันไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นใ้เป็นทุกข์เดือดร้อนอย่างนี้ก็ไม่ทำงานนั้นนะ มันผู้ฉลาดมันต้องรู้จักเลือกการเลือกงานอย่างนี้ไม่ใช่ว่าคว้ได้อใดก็เอาไปเลยทำไปเลยอย่างนี้มันก็แต่ไปเจอการงานที่ประกอบไปด้วยบาปด้วยเวรแล้วก็ไม่มีอะไรชิ้นดีเลยทำไปก็มีแต่สะสมกองทุกข์ใส่ตัวเอง ละโลกนี้ไปแล้วความทุกข์ติดตามไปอำนวยผลให้เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นนี่ควรคิดไม่ใช่ว่าตายแล้วมันสูญอย่างคนบางอ้พวกที่เห็นกันมาตั้งแต่ครัง้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นนี่ตายแล้วไม่ได้สูญจะสูญไปไหนกระดูกก็ยังเห็นอยู่นั่นนี่เป็นสกีพยานอยู่ ต่างแต่ว่าธาตุสีข่ขันธ์นี่มันไม่ฟองรองสมัคคีก็มันหมดเหตุปัจจัยคือหมดบุญแล้วพูดง่ายๆนะพ่อนรูปร่างนี่ก็ทรงอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีเครื่องรักษาดังนั้นนะ่ะอย่าไปเข้าใจว่าตายแล้วมันศูนย์ส่วนจิตใจน,นก็ไม่ศูญน,นะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบขออน,นิสงส์งผลบุญจากการรวบฟังธรรมในครั้งนี้จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไปปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีความสุขความเจริญย,ยิ่งขึ้นไปด้วยเทินสาธุสาธุสาธุ